สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงจากวันก่อนหน้าตามทองคำตลาดโลก ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 51,850 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 52,850 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.638 ถึง 32.931 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวผันผวนหลังจากที่ราคาปรับขึ้นยืนเหนือบริเวณ 3,400 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์หลังจากนั้นนะคะทองคำเผชิญแรงขายทำกำไรลงมาแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 1 สัปดาห์จากแรงกดดันหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ระบุผ่านโซเชียลส่วนตัวว่าเขาจะแถลงการบรรลุข้อตกลงกับประเทศคู่ค้ารายใหญ่ด้านนิวยอร์กไทม์รายงานว่าคู่ค้าดังกล่าวนะคะอาจเป็นอังกฤษปัจจัยที่กล่าวหนุนการฟื้นตัวของค่าเงินดอลลาร์นอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างจีนและสหรัฐนะคะส่งสัญญาณผ่อนคลายลงหลังมีรายงานว่ารัฐมนตรีคลังสหรัฐและผู้แทนการค้าสหรัฐจะพบปะกับเจ้าหน้าที่จีนนะคะวันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคมสรุปภาพรวมประชุมเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดพร้อมส่งสัญญาณความเป็นไปได้ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงหากมีข้อมูลเศรษฐกิจสนับสนุนเพียงพอสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 8 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง 33 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 33 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 51,900 บาทขาย 52,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 50,967 บาท 92 สตางค์ขาย 52,800 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 8 ราคาเป็นลบไปที่ 400 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ